สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรศาสนันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูในส่วนของเรื่องการงานนะคะ ของชาวราศีมีนกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Knight of Swords นะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ Queen of Cups ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ หกดาบค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ และใบที่ห้านะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ Ace of Pentacles นะคะ ชาวราศีมีนในเรื่องของการงานนะคะ ยังคงต้องเหนื่อยเนาะกับงานสำหรับชาวราศีมีน ตอนนี้ในส่วนของเรื่องงานนะคะ ที่มันมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอยู่ ที่มันหาทางออกไม่ได้หรือว่าหาทางแก้อะไรก็ไม่เจอนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณจะเห็นช่องทาง คุณจะเห็นทางออก คุณจะเห็นลู่ทางในการจัดการเพื่อทำให้ปัญหานี้มันลดลงนั่นเองค่ะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขมันมานานแล้วนะคะ แบบมันเป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเดือนนี้ค่ะ เดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะพบหนทางออก จะพบหนทางในการแก้ไขปัญหาที่ติดค้างหรือว่าที่เป็นอยู่นะคะ คุณจะเจอนะคะ ว่าควรที่จะทำอย่างไรนะคะ ให้ปัญหานี้ลดลงหรือว่าหายไป คุณจะเห็นทางออก คุณจะเห็นทางแก้ของปัญหานี้นะคะ สำหรับในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ แล้วการเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะไพ่ใบแรกนะคะ The Chariot ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ แปดถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ The Hangman ค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ The Strength ค่ะ และใบที่ห้านะคะ Page of Swords ค่ะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีมีน ถ้าเกิดว่าคุณกำลังรอในเรื่องของเงินที่จะเข้ามา หรือกำลังรอในเรื่องของเงินที่ อ่า อาจจะเป็นเงิน เงินรอเงินกู้ยืมหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังรออยู่ จะมีความผิดหวังนะคะ อาจจะไม่ได้นะคะ อย่างใจอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ เดือนนี้เหมือนทุกอย่างนะคะ สำหรับชาวราศีมีนเนี่ยจะอยู่ในช่วงของการชะลอนะคะ ไอ้เรื่องหนี้สมมติถ้าคุณ อ่า ในเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดว่าคุณรอในเรื่องของการใช้หนี้จากลูกหนี้ คุณก็ต้องรอไปก่อน เหมือนเดือนนี้เขาจะมีการผัดผ่อนนะนะคะ ส่วนในเรื่องของ อ่า เงินรายได้ที่เข้ามาก็จะไม่เพียงพอต่อภาระค่าใช้จ่ายที่เป็นอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าชาวมีนเนี่ยจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการเงินทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเดือนนี้ต้องดูแลบริหารจัดการให้ดีๆนะคะ สำหรับการเงินชาวราศีมีนอาจจะมีภาวะฝืดเคืองนะคะ อาจจะมีภาวะที่ว่าจะต้องใช้เงินมากกว่าปกตินะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ มาดูในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่านะคะ ความรักชาวราศีมีนล่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเมื่องานก็ยุ่งเงินก็ติดขัดแล้วเรื่องความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ Queen of Wands ค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ห้าไม้ค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ห้าเหรียญค่ะ และไพ่ใบที่ห้านะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ คนโสดชาวราศีมีนก่อนเลยแล้วกันนะคะ สำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ มีคนเข้ามานะ แต่ว่าตัวคุณนะคะกลับยังไม่รู้สึกพร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ มีตัวเลือกเข้ามามากมายเลย แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่มีแต่ปัญหานะคะ คุณนะคะ ได้รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็มองเห็นถึงปัญหา มันก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะ ยังไม่พร้อมหรือยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับใคร คุณได้แบบ อ่า มีคนเข้ามาเยอะก็จริง แต่ดูเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยก็แสดงพฤติกรรมหรือแสดงอะไรบางอย่างที่ทำให้คนโสดชาวราศีมีนเนี่ยไม่มั่นใจนะคะ รู้สึกว่าเออมันไม่น่าไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนั้นมีเข้ามาแต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่าไม่น่าไปต่อหรือไม่น่าสานสัมพันธ์เพิ่มเติมอะนะคะ แต่สำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเหงานะคะ ที่ อาจจะทำให้นะคะมีการทะเลาะกันบ้างนะคะ ความ ไม่เห็นด้วยไม่ลงรอยในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ รวมถึงปัญหาทางด้านการเงินอาจจะทำให้คุณกับคนรักของคุณนะคะ มีปัญหาทะเลาะกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นทางแก้เลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ อยากให้คุณแบบว่าเปิดใจแล้วพูดกับคนรักหรือว่าคู่รักของคุณนะคะ เผื่อ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะได้ช่วยดูช่วยคุณแก้ไขปัญหานะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเกิดปิดบังหรือมารู้กันทีหลังก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้คุณนะคะกับคนรักของคุณเนี่ยมาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ แล้วไพ่ Oracle อยากจะแนะนำนะคะ หรือบอกอะไรกับชาวราศีมีนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่เบอร์สี่สิบแปดค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่เบอร์หนึ่งค่ะ และไพ่ใบที่สามนะคะ ไพ่เบอร์สิบสองค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ แม้จะมีปัญหานะคะ ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินอยู่บ้าง รวมถึงนะคะ ในเรื่องของความรักก็มีปัญหานะคะ แต่ไพ่ Oracle กำลังแนะนำว่าบางครั้งเนี่ยถ้าคุณนะคะ มัวแต่ทำงานหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมากเกินไป นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้ตัวคุณนะคะ มีปัญหาได้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังอวยพรให้กับคุณ หาเวลาว่างนะคะ ไปทำบุญนะคะ ไหว้พระหรือว่าทำสาธารณกุศลนะคะ ร่วมกันกับแฟนหรือว่าคนรัก ก็จะเป็นผลดีกับคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะต้องคิดหรือว่าตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างมีการนะคะ เขาเรียกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนอาจจะต้องเลือกนะคะ เส้นทางใดเส้นทางหนึ่งก็ขอให้นะคะ ค่อยๆคิดให้ดีๆนะคะ มีสติทุกครั้งที่คุณนะคะกำลังจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ ขอให้มีสติอยู่ตลอดนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาด จะได้เลือกเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือคำทำนายประจำเดือนกันยายนของชาวราศีมีน ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรัก ขอให้ชาวราศีมีนมีความสุขในทุกๆวัน เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ